เริ่มแล้วนะครับ เปิดลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุรอบใหม่ ได้เงินคนละ หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ในรอบนี้เปิดลงทะเบียนสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหก นะครับ ถ้าท่านใดเกิดหลังจากวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหก ก็ต้องรอรอบถัดไปก็คือปีหน้านะครับสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพก็ให้ไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตนะครับ ส่วนท่านที่อาศัยอยู่ในจังหวัดอื่นๆ ก็ไปลงทะเบียนได้ที่เทศบาลหรืออบต.ตามทะเบียนบ้านที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ ส่วนท่านใดที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับ เว้นแต่ว่าท่านได้มีการย้ายที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน เช่น เดิมทีท่านอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ แต่ในตอนนี้ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แบบนี้ท่านก็ต้องไปทำการลงทะเบียนใหม่ในรอบนี้ด้วยนะครับ ที่เทศบาลหรืออบต.ตามทะเบียนบ้านที่ย้ายมาอยู่ใหม่นะครับสำหรับเอกสารที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนนะครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง หรือหากไม่มีบัตรประชาชน ก็ให้ใช้บัตรหรือเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายของตัวเราเอง พร้อมสำเนาหนึ่งฉบับนะครับ สอง สำเนาทะเบียนบ้านตัวจริง พร้อมสำเนาหนึ่งฉบับ สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารตัวจริง ที่เป็นประเภทบัญชีออมทรัพย์นะครับ พร้อมสำเนาหนึ่งฉบับ หรือหากท่านใดที่ต้องการรับเป็นเงินสด ก็ให้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ว่าต้องการรับเป็นเงินสดไม่ต้องโอนเข้าบัญชีนะครับ กรณีนี้เราก็ไม่ต้องใช้สมุดบัญชีเงินฝาก และสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากนะครับ ในกรณีที่ผู้สูงอายุท่านใดที่ไม่สะดวกจะไปลงทะเบียนด้วยตัวเอง ก็สามารถมอบอำนาจให้ญาติพี่น้อง หรือผู้อื่นที่ท่านไว้วางใจไปลงทะเบียนแทนได้นะครับ โดยที่ท่านจะได้รับเงินตั้งแต่เดือนที่ท่านไปลงทะเบียนนะครับ และจะไม่ได้ย้อนหลังนะครับจะไม่จ่ายย้อนหลังนะครับ ลงเร็วก็ได้รับเงินเร็ว ลงก่อนก็ได้รับเงินก่อนนะครับ ส่วนอัตราการจ่ายเงินนั้น ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี ได้รับเดือนละ หกร้อย บาทนะครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี ได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยทางภาครัฐจะจ่ายเงินให้ทุกๆวันที่ สิบ ของเดือน ซึ่งถ้าหากว่าวันที่ สิบ ของเดือนนั้นๆ ตรงกับวันหยุดก็จะเลื่อนเวลาการจ่ายเงินเป็นก่อนวันที่ สิบ นะครับ โดยผู้สูงอายุที่สามารถลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพได้ ต้องไม่เคยได้รับสิทธิประโยชน์จากหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษ รวมไปถึงเงินอื่นๆในลักษณะเดียวกันนะครับ เช่นผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ที่ได้รับเงินเดือน ค่าตอบแทน รายได้ประจำ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐจัดหาให้เป็นประจำนะครับ ท่านใดที่เคยได้รับสิทธิประโยชน์ดังกล่าว ก็ไม่สามารถลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ